ก่อนนอนวันนี้นะครับ อุ้มจะพาทุกคนนะครับไปส่องลุคล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ จะบอกว่าโอ้โหวันนี้คือสวยมากนะครับ มาในชุดแบบฟรุ้งฟริ้งเหมือนเจ้าสาวเลยนะ แล้วก็อ่าพี่ภูมิใจเมคอัพนะครับ ก็ได้เนรมิตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แบบว่าวันนี้คือตั้งหม้อมาเลยทุกคนคือแบบโอ้โห สวยมากนะครับ คือลุคนี้คือสวยมากนะครับนะ แล้วก็ต่างหูเอยเพชรเอยนะครับ แล้วก็ชุดแบบวันนี้เป็นชุดยาวนะครับ ทุกคนนะ วันนี้เป็นชุดยาวแล้วน้องสวยมากนะครับ แต่งหน้าโทนนี้คือสวยมากจริง ๆนะครับ วันนี้ก็คืออ่าตั้งหม้อมาเลยนะครับสำหรับน้องภูมิภูมิใจเมคอัพเนาะก็ถือได้ว่าไม่ซ้ำแนวสักลุคนะครับ คือวันนี้คือพี่อุ้มชอบมากเลยลุคนี้ตรงที่แบบ คือมันทำให้น้องสง่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัดผิวเอยของน้องภูมินะครับ การตั้งหม้อต่างๆนะครับ วันนี้คืออุ๋งอิ๋งดูสง่างามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดูโตขึ้นมากนะครับ ก็คือแบบพัฒนาการความสวยเนี่ย ก็คือสวยจริง แล้วก็น้องภูมิเนี่ยก็คือแบบพัฒนาการทุกวันนะครับ คือแต่งหน้าออกมาดีทุกวันเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกงานนะ ก็ติดตามตลอดในทุกลุคเลยนะครับ